มาดูสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนกันหน่อยคุณผู้ชม กัมพูชาถือว่าไม่ว่าจะเวลาไหนก็ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะล่าสุดนั้นมีคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ช่วงกลางคืนค่ะ
ครับ
มีภาพโดรนปริศนา คาดว่าน่าจะเป็นฝั่งของกัมพูชาหรือไม่ที่บินมาสอดแนม ลองดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นชาวบ้านแถบสุรินทร์ถ่ายเอาไว้คุณผู้ชม แล้วเพจชุมชนคนรักบ้านขนาดมอนเขาแชร์คลิปนี้เป็นภาพของโดรนปริศนาที่บินว่อนเหนือท้องฟ้าชายแดนค่ะในช่วงเวลากลางคืน เขาก็กลัวว่ามันจะเป็นโดรนสอดแนมจากฝั่งตรงข้ามหรือไม่ โดยเพจระบุว่าช่วงนี้โดรนเริ่มบินหลายพื้นที่ ประชาชนเทพรักษาอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์แจ้งเข้ามา ชีวิตคนชายแดนคงอยู่กันแบบนี้ตลอดไป
ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นคลิปหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีเพจมังกรซ่อนตัวนะคะมีการโพสต์คลิป
ใช่อันมังกร
พบโดรนปริศนาเหมือนกันนี่ที่ชายแดนนี่อีกจุดหนึ่งเมื่อกี้สุรินทร์ใช่ไหมคะแต่คลิปนี้ ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ระบุวันที่คือ 7 มกราคม 69 ตอน 18:30 น.ช่วงหัวค่ำเลยนะแฟนเพจเขาแจ้งข้อมูลมาทางเพจเขาบอกว่าเขาเจอโดรนไม่ทราบฝ่ายบินเหนือท้องฟ้ามีทิศทางมุ่งเข้าสู่พื้นที่อำเภอขุนหาญไม่รู้ที่มาที่ไปวัตถุประสงค์ของการบินก็เลยแจ้งเตือน
ครับ
นะคะนี่เป็นอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชม2จังหวัดแล้วนะ นอกจากนี้ค่ะช่วงนี้ยังมีการพบโดรนถี่มากในพื้นที่ชายแดนนอกจากศรีสะเกษสุรินทร์ที่เราเห็นคลิปไป
ครับ
มีที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะก็พบดวงไฟวิบวับคล้ายกับโดรนปริศนา
บินเร็วเนี่ย
ใช่แล้วแสงมันแบบนี้ไม่ต่างกันเลยนะคะแต่ละพื้นที่เป็นแสงลักษณะเดียวกันเลย
ครับ
และเพจนะคะมีการโพสต์เอาไว้บอกว่า 18:17 น.แฟนเพจได้แจ้งการตรวจพบอากาศยานไม่ทราบฝ่าย1ลำทำการบินในเขตอำเภอวารินชำราบโดยมีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ตัวเมืองอุบลราชธานีใกล้กับเขตกองบิน 21 ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย ถึ <coughs> งแม้จะผ่านสถานการณ์เรื่องหยุดยิงไปแต่อันตรายมันยังไม่หมดไงเพราะว่าสิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้เนี่ยเป็นพวกระเบิดเป็นพวก BM21 อะไรที่มันฝังอยู่แบบเนี้ยฮะเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปเก็บกู้นะครับยังถือว่าเป็นอันตรายกับชาวบ้านอยู่นะครับนี่เราเห็นเป็นปฏิบัติการของ EOD ครับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบร่องรอยอันนี้เป็นหลุม BM21 ลึกลงไปเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปืนคอครับที่ฝ่ายกัมพูชายิงมาตกในหมู่บ้านชายแดนตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ผามออีแดงอยู่ที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษครับ เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจและเก็บกู้เนี่ยทำลายได้7ลูกคุณผู้ชม เนี่ยต้องหิ้วกันออกมานะอันไหนที่มันพอจะเก็บกู้ได้นะครับอันไหนต้องทำลายก็ต้องใช้ C4 เนี่ยหย่อนลงไปแล้วกดระเบิดไป ออกตระเวนเก็บกู้ตามแหล่งที่ชาวบ้านแจ้งมาว่าพบกระสุนตกอยู่อย่างเช่นสวนยางพารานะครับอยู่ที่ผาหมออีแดงอันนี้เก็บไปทำลายในพื้นที่ห่างไกลชุมชนโอ้โหดูแต่ละลูกเห็นไหมฮะบัลเริ่มเลยนี่นะครับ ทางรองผู้กำกับการตชด22พันตำรวจโทจารุบุตรเรืองศรีบอกช่วงนี้ต้องเร่งเข้าตรวจสอบพื้นที่เพราะได้รับแจ้งมาว่าพบกระสุนตกในชุมชนในพื้นที่ชายแดนฮะการทำลายเก็บกู้เนี่ยกระสุนปืนคอมี7ลูกนะฮะ เรียบร้อยดีเอาไปดูนะฮะ โอ้โหแล้วไม่รู้อีกเท่าไหร่อ่ะถูกไหม
ใช่ ค่ะ
ถ้าแจ้งถ้าเจอแล้วแจ้งก็โอเคอ่ะแต่ถ้าเกิดไม่เจอเข้าพื้นที่ไปเนี่ยไปไถไปอะไรแบบเนี้ยโอ้โหมันตุ้มได้เลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยนะช่วงนี้ผู้คนก็เริ่มกลับเข้าสู่พื้นที่แล้วกลับไปใช้ชีวิตแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยฝากเตือนหน่อยถ้าเกิดไปเจอวัตถุต้องสงสัยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะจะเป็น BM เป็นปืนคอเป็นอะไรก็ตามเนี่ยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่รีบแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำท้องถิ่นเลยนะครับ
ค่ะ
จะรีบส่งชุด EOD เข้าไปเก็บกู้ทำลายเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ โอ้เนี่ยเราเห็นปฏิบัติการการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นะคะก็หลังจากนี้เก็บกู้แล้วก็สร้างฐานที่มั่นจัดระเบียบอธิปไตยไทยของเราแต่ขณะเดียวกันในแต่ละสมรภูมิรบแนวหน้าของเราก็มีพี่ๆทหารที่สละชีพ
ครับ ครับ
วันนี้ค่ะมีบรรยากาศของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะส่วนกุศลให้กับทหารกล้าที่สละชีพยึดแผ่นดินไทยบริเวณช่องปลดต่างค่ะและก็ช่องระยีที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเขมรก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่หลายปีแล้วนะคะเป็นทหารกองกำลังสุรนารีและทหารพรานทำบุญกันค่ะ และนอกจากนี้ยังไปตรวจสอบนะคะก็พบความเสียหายที่ป้อมปืนหน้าประตูมีอักษรภาษาเขมรเขียนบันทึกเอาไว้ 17 เดือน 11 ปี 2017 ภายในพื้นที่ดังกล่าวด้วยเนี่ยค่ะแล้วเป็นเลขไทยแบบนี้ และนอกจากนี้ยังพบขวดน้ำแล้วก็เสื้อกางเกงที่ถูกไฟไหม้หลังจากการสู้รบกับไทยพร้อมทั้งข้างในป้อมปืนมันเป็นรูกว้างค่ะก็น่าจะถูกระเบิดปืนใหญ่ของไทย ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านคลาขมุมซึ่งอยู่ด้านล่างฐานเขมรที่ทางการทหารไทยเรายึดคืนมาได้ ตลอดเส้นทางนั้นพบว่าทหารเขมรค่ะมีการนำครอบครัวญาติพี่น้องมาสร้างบ้านเรือนอยู่แบบถาวรเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งก็พบว่าบ้านของเขมรแต่ละหลังนั้นเสียหายแทบทั้งหมด พร้อมกันนี้ยังพบว่าเขมรมีการปลูกผลไม้ในพื้นที่เป็นวงกว้างหลายพันไร่ในพื้นที่ของไทยปลูกอะไรบ้างนี่ค่ะถ้าดูจากสภาพต้นไม้มีต้นมะม่วงนะ
อืม
ลำไย ต้นกล้วยก็มี
ครับ
มะม่วงหิมพานต์ก็มีค่ะ
โอ้โห
เขาปลูกคือเขาทำเป็นล่ำเป็นสันเลย
คือกะจะอยู่ยาวอ่ะ
ถูกเขาทำแล้วเขาก็ส่งขายตลาดช่องจอมก็มาขายคนไทยเราอีกนี่แหละค่ะ
ฮะ นั่นน่ะสิ
นี่แหละเรายึดมาได้แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ทหารที่เราสละชีพเราก็ไม่ลืมเขาค่ะ
ครับ